ให้ดูภาพชาวบ้านที่เก็บของเอาไว้ท้ายรถหน่อยข้าวสารไข่ไก่เต็นท์ที่นอนล่าสุดเตรียมพร้อมอพยพอีกเหมือนกันนะฮะศรีสะเกษอย่างครอบครัวคุณบุญมีเก็บเนี่ยพวก สิ่งของจำเป็นยัดท้ายรถเรียบร้อยแล้วก็บอกว่าศูนย์อพยพไม่มีข้าวใช่ไหมเขาก็เลยต้องเตรียมเอาข้าวของเขาไปด้วยนี่นะฮะแล้วก็เติมน้ำมันรถเห็นบอกว่าล่าสุดตอนนี้รถในชุมชนเนี่ยเติมน้ำมันกันเต็มเอาไว้หมดเรียบร้อยเขาบอกว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้อีสานเนี่ยต้องขยับเพราะเนื่องจากว่าเหตุการณ์สระแก้วอีกเมื่อวานนี้ที่มีการเสียงปืนดังเกิดขึ้นยอมรับเนี่ยนะฮะว่าชาวบ้านทุกวันนี้ถ้าไม่รบก็นอนกันไม่หลับเพราะทุกวันนี้ก็นอนไม่หลับอยู่แล้วสวนยางก็ไม่กล้าไปกรีดไร่นาก็ไม่กล้าไปทำและที่สำคัญก็คือดึกๆตอนนี้ก็มักจะมีโดรนแอบเข้ามาในพื้นที่อีกเนี่ยนะฮะฟังเสียงคุณบุญมีหน่อยส่วนหนึ่งที่เตรียมอพยพครับ
ค่ะ
ก็ดู ก็ดูเขาดูเพจเขาแล้วตอนนี้เขาทำอะไรอะไรอยู่เราก็ดูว่าเขาวิ่งลงหลุมบังเกอร์อะไร เดี๋ยวก็ว่าอพยพโอ้ตายแล้วเนาะกูถึงบ้านกูไหมเนาะวะ ก็ต้องรอดูมันก็เงียบเงียบไปก็นอนอีก ต้องเปิดดูตื่นขึ้นมาทีแรกก็เปิดดูก็โอ้ไม่เป็นไรแล้ว เดี๋ยวก็เงียบอีก เออมันก็เป็นอย่างนี้แล้วก็อยู่ได้ไง
เรากังวลว่าถ้าทางนั้นเปิดทางเราก็จะบานปลายมานี่เหรอคะ
อืม กังวลอยู่แต่แต่ปืนเล็กๆนี่ไม่ไม่นั่นหรอกกลัวแต่ปืนใหญ่ เออถ้าได้ยินเสียงปืนใหญ่
อ่ะคุณผู้ชมครับและอันเนี้ยเตรียมอพยพล่าสุดกลับมาตรงนี้ครับ ผู้สื่อข่าวเพิ่งแจ้งเข้ามาว่าลายชุมชนแจ้งเตือนแล้วนะครับเม
ค่ะ
แถวแถวตาควายเกิดอะไรขึ้นครับเม
ค่ะ มีการแจ้งนะคะ โดยผู้นำชุมชนค่ะ ประกาศแจ้งเตือนนะคะ ตามข้อความแชทที่บอกมานะคะ ท่านใดที่เอาเสื้อผ้าออกจากกระเป๋าแล้วรบกวนพับเข้าไปใหม่อีกรอบนะคะ
อ้าว
เพื่อความสะดวกเมื่อเกิดเหตุแต่ใช้ชีวิตปกตินะคะ อย่าเพิ่งตื่นตระหนก รอคำสั่งอย่างเดียว
แป๊บนะ ท่านใดที่เอาเสื้อผ้าออกมาแล้วให้
รบกวนพับใหม่
ให้รบกวนพับใหม่และอย่าตื่นตระหนกนะคะ คุณข้อความคุณตั้งแต่หัวเนี่ยแหละ เตรียมวิ่งแล้วแหละใช่ไหมเดี๋ยวเปิดภาพคุณป้าที่เก็บของเมื่อกี้อินเสิร์ตขึ้นมาคู่กันหน่อยดิ
ค่ะ
ป้าเมื่อกี้เลยใช้เอาขึ้นมา ภาพแม่ภาพที่เก็บของสิที่เขาเออเตรียมของอ่ะนี่แต่ลายอันนี้ต้องบอกก่อนนะเป็นลายแถวตาควาย
แถวตาควายสุรินทร์ค่ะ
ให้กับพับแล้วทำไมนะให้ทำไมต่อนะ
ก็คือรบกวนพับเข้าไปใหม่อีกรอบนะคะ เพื่อความสะดวกเมื่อเกิดเหตุแต่ใช้ชีวิตตามปกติอย่าเพิ่งตื่นตระหนกนะคะ รอคำสั่งอย่างเดียว แต่ถ้าสามตุ้มใหญ่ก็ออกไปก่อนเลยนะคะ ไม่ต้องรอ
แป๊บหนึ่งนะเขาออกแต่ตุ้มหนึ่งแล้วจ้ะแม่คุณอย่าบอกนะว่าผู้ใหญ่พิมพ์แชทแบบนี้ จะไปดูหน้าผู้ใหญ่บ้านหน่อยถ้าสามตุ้มใหญ่
ค่ะ
ทำไมนะ
ถ้าสามตุ้มใหญ่ <laughs> ออกก่อนเลยนะคะ ไม่ต้องรอ
นี่ผมไม่ได้เยาะเย้ยคุณผู้ชมแหมผู้ใหญ่บ้านแน่ๆเลยเนี่ยอีไลน์แบบเนี้ยถ้าสามตุ้มใหญ่ออกก่อนเลยนะคะไม่ต้องรอ ตุ้มเดียวก็ออกแล้วจ้ะผู้ใหญ่
แต่ถ้าปืนเล็กรอดูไปก่อน
โอ้ปืนเล็กก็ออกจ้ะผู้ใหญ่ นี่ผู้ใหญ่บ้านจากการเลือกตั้งใช่ไหม ท่านใดเอาเสื้อผ้าออกจากกระเป๋ารบกวนพับเข้าไปใหม่อีกรอบนะคะเพื่อความสะดวกเมื่อเกิดเหตุแต่ใช้ชีวิตให้ปกติอย่าตื่นตระหนกรอคำสั่งอย่างเดียวถ้าสามตุ้มใหญ่ก็ออกเลยนะคะไม่ต้องรออุ้ยไม่ต้องมีหรอกผู้ใหญ่บ้านอย่างนี้ถ้าเป็นปืนเล็กก็รอดูไปก่อนให้สถานการณ์ตึงเครียดพร้อมทุกสถานการณ์เฝ้าระวังเอาไว้ทุกหน่วยกลับมาพื้นที่หมดแล้วแต่เรายังใช้ชีวิตปกติเด้อจ้าเผื่อไม่มีอะไรเกิดขึ้น ชาวบ้านก็บอกรับทราบรับทราบใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
นี่ มีอีกไหมมีอีกไหม
อืม
ประสานความร่วมมือแต่ผู้ใหญ่ก็น่ารักนะ
ค่ะ
ผู้ใหญ่ต้องบอกตุ้มเดียวก็ขอให้ออกได้แล้วเนี่ยนะไม่ต้องนับ หนึ่งถึงสาม ตุ้มเห็นบอกเตรียมพื้นที่รองรับเอาไว้เรียบร้อยแล้ว
ใช่ใช่ค่ะ
นี่ฮะและเป็นผู้ใหญ่บ้านซะด้วยนะ
ใช่ค่ะ
นี่ เอ่ยหมู่ได้มั้งอ่ะไม่ต้องเอ่ยหมู่หรอกคุณผู้ชมฮะผู้ใหญ่บ้าน
ค่ะ
กลับมาตรงนี้คุณผู้ชมครับอย่างที่บอกคือตอนนี้ทุกคนเองเนี่ยคือเขาก็ต้องเตรียมความพร้อมเรื่องของการอพยพใช่ไหมนี่แต่ว่าล่าสุดเนี่ยวันนี้ผมให้ดูอันนี้สักนิดหนึ่งแล้วกันคือมันต้องดูเขมรด้วยว่ามันเคลื่อนอะไรปรากฏว่าที่บุรีรัมย์เราก็ดันไปเจอว่าเห็นบอกว่ากลางป่า
อืม
เขมรกำลังเข้าไปเช็คอาวุธใช่ไหมครับเมย์เดี๋ยวลองดูบุรีรัมย์หน่อยภาพที่แบบทางการไทยเราเนี่ยบินโดรนไปเจอ
ใช่ค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือจะเห็นความเคลื่อนไหวของฐานทหารเขมรนะคะ ที่ฐานเขมรค่ะ ซึ่งอยู่แนวป่าใกล้กับแนวชายแดนนะคะ เราจะเห็นฐานทหารเขมรสองนายกำลังทำอะไรบางอย่างเหมือนเป็นการเตรียมอาวุธนะคะ หรือว่าลักษณะการตรวจอาวุธนะคะ คือจะเห็นพื้นที่เมื่อกี้พอส่องเข้าไปซูมเข้าไปใกล้ๆมันจะเป็นพื้นเหมือนผ้าขาวเอามากางเอาไว้ค่ะ แล้วก็มีการขนอุปกรณ์นี่โยนเข้ามาอุปกรณ์อะไรก็ไม่รู้แหละมองไกลๆนะคะ มาวางบนผ้าขาวค่ะ แต่บริเวณโดยรอบเรายังไม่เจอฐานปืนตรงนี้แต่อย่างใดนะคะ มีแค่คูเลตที่มีการขุดอยู่บริเวณรอบต้นไม้แค่นั้น นี่พอมองลงไปต้นไม้ซูมเนี่ยจะเห็นเหมือนความเคลื่อนไหวของทหารเขมรนี่แหละค่ะ โยนอุปกรณ์อะไรไปวางบนผ้าขาวนะคะ
อะไรอ่ะมันมันขุดดินป่ะ
เหมือนเหมือนเอาของเอาอะไรสักอย่างไปวางบนผ้าขาวเนี่ยค่ะ
ใช่ป่ะ อุ้ยแต่ชุมชนเขาต้นไม้เขาเยอะมากเลยนะ
ใช่แล้วก็บังแบบ
เนี่ย แล้วฝ่ายความมั่นคงเราก็ซูมได้ไกลมากนะฮะ
ใช่ค่ะ
คือถ้าเป็นเราเราไม่โอ้โหเนี่ยเขาซูมเข้าไปแบบจนกระทั่งเห็นมันขุดอะไรสักอย่างใช่ป่ะอันนี้คือขุดป่ะ
ซูมเข้าไป เนี่ยค่ะ เหมือนเอาของเขาระบุว่าเหมือนเอาอุปกรณ์เอาของมาวางอยู่บนผ้าขาวเนี่ยซึ่งเป็นเหมือนเป็นการเตรียมอุปกรณ์
นี่แต่เขาไม่พบปืนถูกไหมครับเมย์
ค่ะ
แล้วต่อมาอ่ะอันนี้ดูนะฮะโอ้โหนี่ความมั่นคงเราซูมลึกมากเลยเนี่ยนะฮะอ่ะต่อมามีอีกใช่ไหมเมย์
อืม ใช่ มีอีกสามคลิปค่ะ เป็นกองกำลังตชดเขมรนะคะ ลักษณะเหมือน ทางกองกำลังระดับผู้บัญชาการมีการเดินทางเข้ามานี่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 เหมือนตรวจการประชุมหรืออะไรสักอย่างค่ะก่อนจะเดินออกจากอาคารแล้วก็ขึ้นรถกลับไปนะคะซึ่งรายงานข่าวแจ้งว่าน่าจะเป็นการเข้ามาเยี่ยมเจ้าหน้าที่ที่ฐานแห่งนี้หรือเป็นการเตรียมความพร้อมภายในพื้นที่ก่อนที่จะเดินทางไปดูจุดอื่นเห็นไหมคะมีความเคลื่อนไหว
อืม
ค่ะออกจากอาคารแล้วก็ขึ้นรถที่จอดอยู่ริมถนน
นี่ฮะ
แล้วก็กลับไป
มีอีกปะ
มีประมาณสามคลิปเนี่ยค่ะเปิดไปแล้วค่ะ
นี่ฮะ เพราะฉะนั้นก็ ทั้งหมดนี้กำลังสงสัยว่าเขามีการเช็คอาวุธของเขาหรือเปล่าเนี่ยนะฮะ
ใช่เคลื่อนไหวค่ะ
ในพื้นที่ที่ใกล้กับเราคุณผู้ชมครับขณะเดียวกันเลยเนี่ยวันนี้เอ่อเห็นบอกว่าขอดูหน่อยก็พูดถึงบุรีรัมย์และเดี๋ยวทีมงานเปิดภาพเนี่ยเมื่อกี้ไอ้เขาที่เอาของใส่ผ้าขาวบางเนี่ยเอ่อบุรีรัมย์เอาที่นักเรียนกำลังเคลียร์บังเกอร์หน่อยได้ไหม
ค่ะ
ให้ดูสักนิดหนึ่งเห็นบอกว่าครูกับนักเรียนช่วยกันเคลียร์บังเกอร์แล้วเพราะตอนนี้กลัวว่าเดี๋ยวจะเกิดเรื่องเกิดขึ้นใช่ไหมครับเมย์
ค่ะโรงเรียนกับชาวบ้านที่อยู่ตามแนวชายแดนประกาศพร้อมแล้วนะคะถ้ามีเหตุการณ์ปะทะก็เริ่มมีการเตรียมการค่ะกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะก็เป็นโรงเรียนแห่งหนึ่งที่อยู่ในพื้นที่รัศมีสีแดงค่ะก็เลยต้องมีการทำความสะอาดหลุมหลบภัยนะคะเพื่อเตรียมความพร้อมถ้ามีการเกิดการปะทะจริงๆเพราะว่าหลังจากเกิดเหตุปะทะเมื่อ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด กรกฎาคมโรงเรียนก็มีการเตรียมซ้อมแผนเผชิญเหตุเรื่องของภัยสงครามอยู่แล้วค่ะก็ซ้อมการหลบระเบิดซ้อมเคลื่อนย้ายน้องๆไปที่หลุมหลบภัยซ้อมมาแล้วสามครั้งตั้งแต่หลังเกิดเหตุนะคะซึ่งในหลุมหลบภัยของโรงเรียนเห็นว่ามีชาวบ้านมาหลบได้ด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเหตุการณ์ขึ้นอีกครั้งเขาก็พร้อมกันหมดแล้วค่ะ
เสียงครู
มีเสียงคุณครูส่งเสริมค่ะ
โรงเรียนมีการฝึกซ้อมนะครับมีแผนเผชิญเหตุในการที่จะ รองรับเรื่องภัยสงครามอยู่แล้วนะครับมีการซ้อมหลบระเบิดมีการซ้อมเคลื่อนย้ายกำลังนักเรียน มาที่บังเกอร์นะครับมาที่หลุมหลบภัยซึ่งก็มีเพียงพอสำหรับเด็ก นะครับพอที่จะให้ประชาชนบริเวณรอบข้างที่จะหลบในกรณีฉุกเฉินด้วยครับ มีการซักซ้อมมาแล้วอย่างน้อยสามรอบครับผม
จากจากประสบการณ์รอบที่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่จากประสบการณ์รอบที่แล้วครับแล้วก็โรงเรียนเราอยู่ใจกลางหมู่บ้านก็จะ ง่ายสำหรับการส่งเด็กกลับบ้านและถ้า
คุณผู้ชมครับขณะเดียวกันเนี่ย ความพร้อมของหน่วยงานรัฐอย่างอุบลราชธานีล่าสุดเนี่ยนะฮะเห็นบอกรักษาการในอำเภอคราวนี้ก็เช็คความพร้อมของชลบด้วยเหมือนกันในแถบโซนอีสานอย่างทางด้านของน้ำยืนเนี่ยเห็นบอกว่าวันนี้เตรียมความพร้อมชรบเพื่อเตรียมรับสถานการณ์เพราะตอนนี้มีคำสั่งจากทางด้านของปลัดกลาโหมให้ทุกหมู่บ้านดูแลหอกระจายข่าวต้องทำงานได้ถ้าเกิดอะไรขึ้นต้องรีบประชาสัมพันธ์ชาวบ้านทันที
ค่ะ
อย่างค่ำคืนนี้ในอุบลราชธานีเห็นบอกว่าก็ไม่ตั้งอยู่ในความประมาทนะครับชรบมีการซักซ้อมทั้งแผนเรื่องของการอพยพและแผนแจ้งข่าวสารเห็นบอกว่ารวมถึงการรักษาความปลอดภัยในคืนนี้หากพบคนแปลกหน้าเข้ามาในหมู่บ้านชรบต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตาเพราะเมื่อกี้นี้คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมก่อนที่ทหารขาขาดชาวบ้านบอกสงสัยคนแปลกถิ่นเข้ามาถามที่ตั้งทหารตอนนี้ในพื้นที่ของน้ำยืนก็เช่นเดียวกัน เห็นบอกว่าน้ำยืนเนี่ยคุณผู้ชมฮะจัดศูนย์อพยพรองรับเอาไว้หมดแล้วและถ้าสิ่งที่กังวลมากที่สุดก็คือกรณีถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินจะต้องบอกประชาชนให้ทราบไม่เกิน ยี่สิบ
อืม
วินาที
วินาทีค่ะ
อ่านผิดหรือเปล่ายี่สิบนาทีเปล่า
อืม
ถ้าเกิดการฉุกเฉินต้องทราบ ภายในยี่สิบวิ นั่นคือหอกระจายข่าวต้องแบบโป้งแล้วออกเลย
ค่ะ
ยี่สิบวิแน่นะ
ยี่สิบ วิ
ให้สองนาทีเลยอ่ะให้สองนาทีก่อนเดี๋ยวยี่สิบวิจะเร็วไปให้สองนาทีก็ได้ แต่อันนี้เป็นในอำเภอใช่ไหมฮะอ่าแต่เมื่อกี้ที่แจ้งเตือนต้องรอสามตูมก่อนอันนั้นเป็นผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านบอกสามตูมก่อนนะฮะแต่ในอำเภอบอกขอยี่สิบวิอ่ะฟังก่อน
ค่ะ
จากการประชุมของท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับเมื่อวานท่านก็สั่งการให้ ทางฝ่ายปกครองนะครับจัด ชุดชลบโดยเฉพาะกำนันผู้ใหญ่บ้านชลบเนี่ยนะครับออกตรวจตารักษาความสงบเรียบร้อยแล้วก็ที่สำคัญคือ การ เข้าเวรยามเนี่ยนะครับบางทีก็คือการสื่อสารให้กับชาวบ้านนะครับได้รับรู้สถานการณ์แล้วก็ สื่อสารข้อมูลที่ถูกต้องบางทีเราเห็นชุดชลบนะครับตามจุดต่างๆเนี่ยก็คือเป็นการ สร้างความ อุ่นใจนะครับให้กับพี่น้องประชาชนว่า ฝ่ายปกครองนะครับได้เข้ามาดูแลนะครับหากมี เหตุการณ์ต่างๆปุ๊บเนี่ยมันจะสามารถแจ้งข้อมูลข่าวสารได้ทันทีชาวบ้านก็หนึ่งก็ต้องนอนได้ได้อุ่นใจนะครับช่วงกลางคืนนะครับ สำหรับสถานการณ์นะครับถามว่า มันสอบไปในทางที่จะเกิดการเหตุการณ์ไหมนะครับเป็นการเตรียมความพร้อมแล้วกันนะครับคือตอนนี้ก็คือสั่งให้ ทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นฝ่ายปกครองเรื่องของแผนพิทักษ์สองหลังก็คือการดูแลรักษาความสงบทั้งในพื้นที่นะครับหากเกิดเหตุการณ์นะครับเมื่อกี้ก็ซักซ้อมว่าหากเกิดการต้องทำอะไรบ้างโดยเฉพาะเรื่องหอกระจายข่าวนะครับการอพยพ
อ่ะ คุณผู้ชมครับเรากลับมาแล้วก็ขอดูทหารหน่อยนะครับที่ได้รับบาดเจ็บล่าสุดมีทหารอยู่ท่านหนึ่งก็คือพลทหารอนุชา
ค่ะ
เพราะเหตุการณ์ระเบิดเนี่ยจ่าเทิดศักดิ์เนี่ยท่านข้อขาขวาขาด
ค่ะ
ปรากฏว่าจ่าอนุชาเนี่ยคุณผู้ชมฮะคือตอนแรกสะเก็ดเนี่ยมันเหมือนกับเข้าตาแล้วตาแกมองไม่เห็นล่าสุดวันนี้ทีมข่าวของเราเนี่ยน้องออยวิภาดาเนี่ยอยู่อุบลก็เลยเหมือนกับได้มีโอกาสไปคุยกับทางด้านจ่าอนุชานะฮะเห็นบอกว่าล่าสุดตาจ่ากลับมามองเห็นแล้วนะครับเมย์
ใช่ค่ะ
คือเดิมทีเนี่ยถ้าคุณผู้ชมจำได้จ่าเนี่ยจะต้องปิดตาวันนี้จ่าบอกกับเราว่าตอนแรกเลยถูกสารเคมีเข้าตาแล้วเกิดการระคายเคืองตาบวมมีน้ำตาไหล แต่ปรากฏว่าตอนที่โดนระเบิดเนี่ยเพราะตอนที่จ่าเทิดศักดิ์ใช่ไหม
ค่ะ
โดนระเบิดเห็นบอกว่าขณะนี้เอาผ้าก๊อตออกแล้วใช่ไหมครับเมย์
ใช่ค่ะก็เอาผ้าก๊อซออกแล้วนะคะเห็นบอกว่าตอนนี้ก็มีอาการบวมแดงมีน้ำตาไหลเป็นระยะระยะแต่ไม่เป็นอันตรายถึงขั้นมองไม่เห็นส่วนข้างขวาสารเคมีไม่มากตอนไม่มากตอนนี้เริ่มปกติแล้วส่วนอาการอื่นก็ไม่มีค่ะพลทหารอนุชาบอกว่าถ้าหายแล้วก็จะกลับไปประจำการที่ภูมะเขือเหมือนเดิมทำหน้าที่เหมือนเดิมสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้ทำให้กลัวหรือว่าหวาดระแวงจนต้องละทิ้งหน้าที่มันคือหน้าที่ของทหารค่ะผู้สื่อข่าวก็ถามว่าอยากมีการสู้รบอีกหรือไม่เจ้าตัวบอกว่าถ้าเป็นไปได้อยากให้มีมันจะได้จบเพราะเช่นนั้นเพราะถ้าเกิดไม่มีเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ยืดเยื้อไปเรื่อยๆแต่ตอนนี้ขอรักษาตัวให้หายก่อนแล้วจะกลับไปใหม่ฝากถึงพี่น้องทหารแนวหน้าให้ดูแลตัวเองให้ดีและระมัดระวังตัวให้มากค่ะ
นี่
แล้วก็ตอนนี้
ตอนนี้อาการดีขึ้นครับ
อืม
อาการดีขึ้นแล้ว
ดีขึ้นแล้ว ปลอดภัยทั้งกายและใจ
ปลอดภัยครับ
ใจอะ
ใจกับความต่อไปครับ
อืมตา
ใจความ
ตานี่ข้างใดเจ็บ
ข้างนี้ครับข้างซ้าย
มันเคืองหลับตาแล้วมันเคืองบ่
แม่นครับมันเครื่อง
แล้วหมอว่าจั่งใด
หมอเขาก็ว่าจั่งใดครับ
อืมให้หยัง
ให้ยา
ให้ยาหยอด
แม่นให้ยาหยอดตาทุกเวลาครับยาหยอดตาแล้วก็ อันนี้ครับ
บ่ต้องปิดตา
แม่นครับบ่ต้องปิดตาปิดหยัง
อืมแล้วร่างกายตรงอื่นเป็นหยังบ่
บ่ครับบ่เป็นหยังแข็งแรงดีครับ
อืม
คือ
พร้อมจะถ้าเรากลับไปจะกลับไปอีกบ่
กลับไปคือเก่าครับ
อืม
กลับไปสู้ต่อครับ
อืมเราอยากทวงคืนความยุติธรรมให้ตัวเจ้าของ
แม่นครับก็มัน ก็จ้ากันหนักสุดแล้วครับกาขาดครับ
อืม
ก็ ต้องสู้แล้วครับ
คือเอาจริงคุณผู้ชมฮะเพราะฉะนั้นน้องเนี่ยยังยืนยันว่าต้องสู้ไม่สู้ไม่ได้แล้วคือทหารเขาทหารจริงๆอ่ะล่าสุดมีคนหนึ่งที่น่ากังวลคือน้องวชิระใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
น้องเนี่ยเห็นบอกว่าสะเก็ดมันเข้าไปที่ตาขวาใช่ไหมครับเมย์
ใช่ค่ะ
แต่ตอนแรกเนี่ยคือเห็นบอกว่าวุ้นตาน่าจะมีปัญหาหรือเปล่าไม่แน่ใจไหนลองดูสักนิดหนึ่งนะฮะคุณแม่เนี่ยเล่าให้ฟังเดี๋ยวทีมงานลองเปิดภาพสี่นายทหารที่บาดเจ็บขึ้นมาหน่อยนะที่มีเพจทั้งสี่นายทหารเลยเพราะน้องคนนี้เองเนี่ยวุ้นตาใช่ไหม
อืม ค่ะ
นี่คือตอนแรกคิดว่ามีสะเก็ดแต่ตรวจครั้งแรกเนี่ยไม่พบใช่ไหมครับเมย์ตรวจอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งเนี่ยปรากฏว่า
ใช่ค่ะ มี
มีฮะ นี่และถามว่าจะมองเห็นไหมเห็นบอกยังมองเห็นใช่ไหมเมย์
ใช่ค่ะคือมีสะเก็ดระเบิดตรวจครั้งล่าสุดละเอียดอีกครั้งมีสะเก็ดระเบิดแต่ไม่ส่งผลกระทบกับการมองเห็นและดวงตาอาจจะมีการอักเสบบ้างเล็กน้อยนะคะคุณหมอก็เลยให้ยาแล้วก็ให้พักผ่อนให้ใช้ดวงตาให้น้อยที่สุดประกอบกับทางด้านของพลทหารวชิระมีอาการอ่อนเพลียก็เลยนอนหลับ
นี่
ทั้งวันนะคะ
คุณผู้ชมเชื่อไหมแล้วน้องวชิระเนี่ยเป็นทหารสี่นายเขาสมัครออนไลน์นะเมย์เขาสมัครเป็นทหารทางออนไลน์ตั้งแต่อายุสิบแปดใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
และปรากฏว่าเนี่ยพอไปเจอทุ่นระเบิดเนี่ยที่ห้วยตามาเรียเห็นบอกว่าจริงๆแล้วเขารักอาชีพทหารมากเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย เอ่อถ้าครบกำหนดปลดเขาจะขอเป็นทหารต่อเขาอยากเป็นนายสิบคือไม่อยากออกต่อให้บาดเจ็บตอนนี้ก็ไม่อยากออกฮะแต่แม่เนี่ยตอนนี้เริ่มกังวลแล้วใช่ไหมเมย์เพราะแม่บอกเอาจริงนะแม่ไม่อยากให้ลบอีกเลยแต่ลูกเนี่ยอยากจะลบต่อให้จบฮะ
อืม ใช่
ตรง พอดีไปตรวจพ้อสะเก็ดระเบิดอยู่ในตาก็เลยเอาออกแล้วจ้ะ
แต่ว่าบ่ได้ถูกแก้วตาดวงตาหยัง
คือไอ้มันมันไปปักอยู่คล้ายๆเนื้อมันจ้ะ
วุ้นบ่อืม
จ้ะ
อืม
คล้ายๆอยู่ไอ้ตรง เพิ่นเลยคีบออกมื้อเช้านี้
ค่ะ
อันนี้ก็เลยถามคุณหมอคุณหมอเลยว่า ต้องดู ดูรักษาตาก่อนแต่ว่าอย่างอื่นไม่มี
ค่ะ เออ แต่ว่าบ่ บ่มีเสี่ยงกระทบเรื่องอาการมองเห็น การหยังต่างต่าง ต้องปิดตาแบบนี้ไปก่อนแม่นบ่คะ
จ้ะ
อืม เราเป็นห่วงบ่ล่ะเรื่องตา
ก็ห่วงอยู่จ้ะแต่ว่าเพิ่นก็ว่า บ่ร้ายแรงอิหยัง
อืม ค่ะ
แต่ว่า ในช่วงในระหว่างอาทิตย์สองอาทิตย์นี้ต้อง ต้องหยอดยาทุกชั่วโมง
คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นตอนนี้น่าจะเป็นน้องวชิระที่ตาเนี่ยยังเปิดไม่ได้ขนาดเดียวกันจ่าเทิดศักดิ์ที่ท่านเสียขาไปล่าสุดประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกใช่ไหมก็คือภริยาของท่านแม่ทัพภาคสองถูกไหมครับเมย์
ค่ะ ค่ะ
ดรมนทิชาพร้อมกับคณะเดินทางเอากระเช้าไปมอบให้กับจ่าสิบเอกเทิดศักดิ์สมาพงศ์นะครับที่ขาขาดที่ห้วยตามาเรียโดยเบื้องต้นท่านดรมนทิชาได้ให้กำลังใจจ่าสิบเอกเทิดศักดิ์แล้วก็เห็นบอกวันนี้จ่าเริ่มยิ้มได้แล้วใช่ไหมครับเมย์
ใช่
แล้วจ่าเองเนี่ยก็บอกสู้ๆแล้วก็ชูสองนิ้วด้วยเดี๋ยวมีบรรยากาศนะฮะ ของจ่าเทิดศักดิ์เนี่ยอย่างเงี้ยเยี่ยมได้เดี๋ยวต้องบอกก่อนบางคนบอกว่าอ้าวทำไมเข้าเยี่ยมได้ของเราเนี่ยไม่ได้ ไอ ซี ยู แล้วผิดกับเขมรเขมรเนี่ยบอก
ค่ะ
ไอ ซี ยู แต่เข้าไปแบบ
ก็
ประชิดเลยอันนี้ของเราปลอดภัยแล้วนะฮะ
ที่โรงพยาบาล
เนาะ
ครับ
มันก็จะมี
ครับก็หลับๆตื่นๆครับมันไม่ชินกับ
หลับๆตื่นๆ
ไปที่โรงพยาบาลครับ
ที่
ครับ
มันก็จะมี
นี่ฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือปลอดภัยเรียบร้อยหลังจากนั้นประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองทัพภาคที่สองเดินทางไปตึกศัลยกรรมชายใช่ไหมครับเมย์
ก็
ค่ะ
ไปเยี่ยมนายทหารอีกสามคนไม่ว่าจะเป็นน้องอนุชาน้องอภิรักษ์น้องวชิระ คนที่ผมบอกว่าที่กำลังหนักสุดก็คือน้องวชิระที่ต้องปิดตาอยู่ข้างหนึ่งวันนี้ยังคงอยู่ในอาการอ่อนเพลียนะครับอ่ะนี่เพราะฉะนั้นทางกองทัพเองก็ยังคงดูแลทุกคนอย่างเต็มที่เพราะพวกเขาเสียสละในการที่ออกลาดตระเวนแล้วก็เหยียบทุ่นระเบิดนะครับ
ค่ะ อืม